ชาวตุลนะคะในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมดาวพฤหัสโคจรย้ายนะคะในรอบนี้เข้าสู่ภพเรือนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะส่งผลอย่างไรกับสรุปสามเรื่องสั้นๆสำหรับชาวตุลในการย้ายของดาวพฤหัสรอบนี้ไปอัปเดตกันได้ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง สิบห้า ตุลาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายนก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์หลักโหราศาสตร์ฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวโคจรรายปีนะคะในปีที่ผ่านมาของชาวตุลไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะร่วมกับดาวมฤตยูนะก็นับเป็นปีที่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเป็นเรื่องราวของการเกี่ยวสัมพันธ์นะคะกับเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะบางท่านมีเชิงการผิดหวังสูญเสียหรือเปลี่ยนแปลงไปในเชิงที่ทำให้ชาวตุลต้องปรับตัวค่อนข้างมากนะคะสำหรับในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมรูปแบบของดาวพฤหัสก็เปลี่ยนไปเนื่องจากโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนใหม่นะคะเรียกว่าภพเรือนสุภะนะคะสำหรับในข้อที่หนึ่งนะคะความหมายภพเรือนนี้นะคะก็คือตรงกันข้ามกับมรณะนะที่ผ่านมาก็คือเป็นมรณะตอนนี้ก็หลังวันที่ สิบสาม เป็นสุภะนะคะก็คือเรื่องราวความเจริญก้าวหน้านะคะเรื่องสิ่งใหม่นะคะซึ่งตรงกันข้ามจากเดิมนะอย่างที่ผ่านมาหากมีเรื่องของการอยู่กับอะไรที่ซ้ำๆจำเจนะคะเป็นความผิดหวังความท้อแท้ต่างๆชาวตุลก็เปลี่ยนวิถีชีวิตนะเข้าสู่เรื่องราวใหม่ๆนะคะเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสตัวแทนเรื่องของสหัชชะนะคะก็คือเรื่องเพื่อนสังคมนะก็มีความขยับขยายคืบหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง connection นะคะการออกสู่สังคมแวดวงใหม่ๆนะเนื่องด้วยมีเหตุให้ชาวตุลนะคะต้องเกี่ยวข้องกับคนกลุ่มอื่นๆบ้างเนื่องจากของเก่าของเดิมมันอาจจะไม่ค่อยโอเคนะก็จำเป็นที่จะต้องเข้าสู่การเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆพบปะสังคมเพิ่มเติมเป็นความโดดเด่นนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวการขยับขยายแวดวง connection โดยเฉพาะเรื่องงานนะคะเป็นความเกี่ยวข้องสัมพันธ์นะคะหากพี่น้องนะคะที่ผ่านมามีลักษณะไม่ค่อยเกื้อกูลนะคะหรือว่าอาจใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องภาระพี่น้องด้วยนะชาวตุลก็อาจจะมีเรื่องสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะเช่นความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะมีธุรกิจธุรกรรมหรือเกื้อหนุนกันดีขึ้นได้นอกจากนี้นะคะดาวพฤหัสทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนอริด้วยก็คือปัญหาอุปสรรคการแบกรับนะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะมันก็จะเป็นความหมายในรูปแบบการสอบการแข่งขันนะคะการเข้าสู่จุดที่ต้องแอคทีฟตัวเองนะเนื่องจากเราอยู่ท่ามกลางคู่แข่งเยอะนะคะหรือมีเป้าหมายเชิงการงานการค้ายอดขายก็ทำให้เราต้องพยายามไปให้ถึงเป้าหมายนั้นนะคะชีวิตมีเหตุเปิดกว้างนะคะแล้วก็มีความแอคทีฟเพิ่มขึ้นด้วยบางครั้งเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเดินทางนะคะหรือต่างชาติต่างภาษาที่เข้ามาเป็นความหวังสิ่งใหม่ความก้าวหน้าให้กับชีวิตของชาวตุลนะคะเหมาะสำหรับการขยับขยายกิจการนะคะเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะหรือว่าอาจจะไปสอบไปแข่งขันหรือไปเปลี่ยนบทบาทต่างๆก็ทำให้ชาวตุลเป็นจังหวะชีวิตที่ดีขึ้นจากปีที่ผ่านมานะคะ สำหรับในข้อที่สองนะคะ ดาวพฤหัสที่ผ่านมาเป็นพินทุบาทในภพมรณะ ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ ชีวิตต้องเกี่ยวสัมพันธ์กับเรื่องขั้นตอนนะคะ บางทีเป็นเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบแปลกๆนะ หรือความไม่ค่อยโอเคเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ เมื่อดาวพฤหัสย้ายก็ส่งผลดีกับดาวพฤหัสที่หายจากความเป็นพินทุบาทนะ ดังนั้นชาวตุลก็อาจจะจบวาระที่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนแปลกๆนะ หรือการเกี่ยวข้องเชิงเอกสารที่วุ่นวายยุ่งยากก็ทุเลาเบาบางนะ หรือเราออกจากจุดนั้นไปนะคะ เกิดการปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะ ที่ทำให้ชาวตุลทำงานง่ายขึ้นนะคะ หรือเกิดช่องทางบางอย่างที่เป็นความไม่ชัดเจนเชิงกฎเกณฑ์นะ หรือหากินกับเรื่องช่องโหว่กฎเกณฑ์ต่างๆได้นะคะ ชีวิตในช่วงปีที่แล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรมนะ บางทีก็จะเป็นช่วงที่ทำเยอะได้ใช้น้อยนะคะ หรือทำดีก็ไม่ค่อยได้ดีนะ เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะ ก็ตกอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบไม่สมบูรณ์แบบนะคะ เมื่อดาวย้ายนะ ในช่วงนี้ความดีก็ส่งผลนะคะ ผลงานได้รับการพิจารณานะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็มองเห็นความสามารถของชาวตุลมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เรื่องราวเชิงการศึกษาใดๆของชาวตุลก็เข้าสู่จุดดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะเรียนรู้อะไรก็เข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ มีจุดทำเงินทำกำไรนะคะ จากเรื่องราวการอยู่ในแวดวงการเรียนการศึกษาหรือการสอนเกิดขึ้นได้สำหรับชาวตุลสำหรับดาวเสาร์นะคะ ก็เป็นดาวที่อีกดวงหนึ่งนะคะ ที่ไปสัมพันธ์กับดาวพฤหัสนะ เนื่องจากในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะ เมื่อดาวคู่นี้เขามาเกี่ยวสัมพันธ์กันนะคะ มักส่งผลกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปนะคะ โดยดาวเสาร์ของชาวตุลก็เป็นเรื่องครอบครัวเรื่องสินทรัพย์ บ้านช่องบ้านเรือนนะคะเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงจุดนี้นะก็ทำให้การเปลี่ยนแปลงเชิงครัวเรือนเกิดขึ้นกับชาวตุลได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกหลานบริวารนะคะ เข้าสู่จุดหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ หรือเดินทางไกลเพื่อไปเรียนต่อไปทำงานนะ เรียกว่ามันเป็นความเปลี่ยนแปลงในครอบครัวได้นะคะ เป็นจังหวะที่ชาวตุลนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงที่อยู่อาศัยนะ บางท่านก็ มีสถานที่ใหม่ได้ที่พักอาศัยดีขึ้นนะคะ หรือเกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่หลับที่นอนเดินทางบ่อยลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกัน เป็นช่วงที่ครอบครัวนะคะ ก็จะมีการวิวัฒนาการนะ บางท่านลูกหลานเจริญก้าวหน้านะคะ พี่ๆน้องๆมีความเปลี่ยนแปลงไปก็ทำให้เรื่องภายในครัวเรือนของชาวตุลก็จะเป็นความก้าวหน้าที่มาพร้อมกับการปรับตัวเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตามนะคะ การเงินการทองของชาวตุลก็มักจะหมดเปลืองไปกับเรื่องในครัวเรือนด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยสินทรัพย์นะคะ หรือแม้แต่เรื่องความเจริญก้าวหน้านะ ยิ่งมันมีความเปลี่ยนแปลงมากหรือเจริญมากสำหรับคนที่เราดูแลเรื่องเงินทองก็มักจะทุ่มเทไปกับสิ่งเหล่านี้นะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะ เป็นความหมายเรื่องราวความรักความสัมพันธ์การคบหานะ เป็นจังหวะที่ชาวตุลนะคะ ก็มีดาวราหูส่งผลดีกับเรื่องการริเริ่มสิ่งใหม่ ความรักครั้งใหม่นะคะ คนต่างวัยนะที่มีกำลังเสถียรมั่นคงนะคะ ประกอบกับดาวพฤหัสนะที่โคจรเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะ ทำให้ชาวตุลนะคะ เป็นลักษณะความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตนะ อาจจะหมายถึงคนเข้ามา เกี่ยวข้องสัมพันธ์คบหานะคะ ชีวิตเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยเยอะขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเชิงการงานสังคมนะคะ หรือแม้แต่การคบหาดูใจก็มักจะนำพาชักนำคนต่างวัยเข้ามาให้เกี่ยวข้อง ใครที่มีครอบครัวนะคะ ก็เป็นจุดที่มีสมาชิกใหม่ในบ้านในครอบครัวได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะ เรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะ เรื่องของภาระส่งเสียเลี้ยงดูบางอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นนะ แต่ก็นำมาด้วยเรื่องความหวังความสุขทางใจที่เกิดขึ้นกับชาวตุลด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลานะคะที่เรื่องราวชีวิตก็ปรับเปลี่ยนไปสู่เรื่องราวใหม่ๆนะ โดยภาพรวมดวงดาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวราหูดาวเสาร์นะคะ หรือแม้แต่ดาวพฤหัสนะทำให้รูปแบบชีวิตของชาวตุลมีวิวัฒนาการไปสู่จุดดีๆนะคะะเป็นช่วงเวลานะที่การปรับตัวก็มาเยือนรอบตัวนะคะ บางทีก็มาจากเรื่องปัจจัยคนอื่นๆรอบตัวนะ หรือแม้แต่เรื่องหน้าที่การงานของชาวตุลที่ต้องปรับเปลี่ยนไปสู่แวดวงที่กว้างขวางมากขึ้น หากชาวตุลนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าหน้าที่การงานเดิมที่ทำไม่ค่อยพัฒนาไม่ค่อยก้าวหน้านะ หรือว่าตีบตันกับเรื่องไอเดียความคิดนะคะ จากมุมของดวงดาวนะจำเป็นที่จะต้องบุกเบิกเรื่องราวใหม่ๆนะคะ อะไรที่เราไม่เคยสัมผัสหรือรู้ไม่จริงก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ หามุมมองใหม่ๆนะ หรือชาร์จแบตเปลี่ยนมุมมองชีวิตออกเดินทางเพื่อพักผ่อนบ้าง ดาวราหูนะคะมีกำลังเสถียรมั่นคงนะคะ บ่งบอกถึงเรื่องราวเชิงเทคโนโลยีนะคะ ความเปลี่ยนแปลงที่เป็นเชิงไฮเทคทันสมัย ชาวตุลต้องตามโลกให้ทันนะ ก็จะสามารถนำมาดัดแปลงใช้กับเรื่องการหาเงินหากินได้นะคะ ขอให้ชาวตุลนะคะได้รับผลดีจากดาวพฤหัสย้ายนะคะ สิ่งใดที่เป็นความผิดหวังความสูญเสียที่ผ่านมานะคะอาปลุกปลอบกำลังใจเริ่มต้นใหม่กับชีวิตอะไรที่ไม่เคยทำนะคะ ก็เรียนรู้หาเรื่องราวใหม่ๆ มาเติมเต็มชีวิตให้พัฒนาก้าวหน้านะคะ พบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเชิงดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ